ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้โอ้โห โอ้โห
เด้อไอ้เหี้ยไปเด้อ
เอาเนี่ยแยกละแยกละ ให้เธอไปหมดแล้ว
เจ็บหมด
ไม่มีอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว ไม่ได้
ใจร่มใจร่มเปลี่ยนชื่อใหม่ตาแรกต้องเอาเลยปะไอ้ต้องเอาแล้วปะ
อินไปไหน ผมเอาเลย
เอาเลยเหรอ
ลายนี้
จะไป เด็กใหม่แล้วเหรอไอ้เดี๋ยวนี้มีเด็กใหม่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อมีเด็กใหม่ใช่ปะพี่เห็นอยู่เห็นอยู่
ผม
อันนี้จะเป็นมนุษย์บอท
ไม่เห็นเด็กใหม่
เอ้ยหัวแตกแล้วเนี่ย
อีพี่โกด
อะไรครับนั่น หัวมันแตกแล้วน่ะบอทอะ มีคนปะ เอ้ยเอารถแรงไปไอ้มา
พี่จอยผมเจ็บ
ไอ้
จริงวะ พี่ก็จิตใจดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปแล้วเหรอ
เฮ้ยบอดบอดบอด
อ๋อบอทบอทบอท
นี้เห็น
ใช่เหรอ เฮ้ยเย็ดเข้ ไอ้มันโดด <laughs> เก็บแรงเหรอพวกเก็บแรงพวกเก็บแรงเหรอ วันนี้เราจะมาไล่ตัดพวกเก็บแรงกันนะครับ
เฮ้ยต้อง
ลงลง น็อกน็อก อย่าเก็บแรงครับขอร้อง
มันมีบ้านข้าง
แป๊บนะไอ้ ปั๊มยาก่อน
เชิงอยู่ผมเชิงโคตรหนาเลย
พี่ดึงยานะแป๊บเดียว เม็ดคิด มันมาส้มใช่ปะ
ระวังบ้านนี้ครับ
Marked a location.
ผมดักอยู่
ตายแล้วตายแล้วตัวนี้ หมดหมด nice
แอนเนี่ยไปได้นะคะหนู
<laughs> อ๋อหมายถึงอันนี้ใช่ปะหมายถึงลีใช่ปะ
นี่
โอ้โห ก็มีบ้างอะไรบ้างยังไงมีบ้างอะไรบ้าง เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้โอ้โห โอ้โห
เด้อไอ้เหี้ยไปเด้อ
เดินเดิน น็อก
ซ้ายซ้ายเหลือซ้าย
Watch out!
ปั๊มยานะปั๊มยา5 วิ5 วิ
ไอ้กูยิงตัวน็อกไอ้ เหี้ยตัวนี้
Watch out!
เล่นไม่เป็นโอ้ทำไรนอน
หมด
ไม่หัวใจ
หมดนะครับ คือเขามาเล่นอะไรกันบนเขาเนี่ย
บอก
เขาจะเล่นเป่ายิงฉุบกันเหรอบนเขา
เหมือนหวือด็อกหวือ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น YouTube ครับ
เฮ้ย
ไอ้มันขวามันขวามันขวา
ลง
ต้องหาวัดให้น็อกอะ น็อกน็อกน็อก
ไป
ไป
ทำ
เข้าเลยเข้าเลยล็อกอยู่ล็อกอยู่
อี
หัวแตกหัวแตก ง้างเน็ต
ไป เมื่อมีไฟเจ็บจ้า
น็อก ไอพี่ไม่ได้ขึ้นไปนะเองขึ้นไป นายซื้อ ตัวน็อกอยู่ข้างล่างนะ
เพื่อนมันยินเนี่ย เฮ้ยไม่ต้ามีตรงนี้
Watch out!
เอ๊บ
Marked a location.
เพื่อนเขาหรือเปล่าไม่มั่นใจ
น่าจะ อดีตชาติ
พี่ไม่เห็นอ่ะอ๋ออยู่บ้านหนึ่งเหรอ
เอ๊บ มันอยู่ข้างล่างบ้านผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีหนึ่งแล้วน่ะตีหนึ่งแล้วน่ะ เรามีรถเหลือป่าวะเฮ้ย buggy เรามี buggy อยู่
Marked a vehicle.
เดี๋ยวไปจอดขึ้นบนเขา เฮ้ย
มาหลัง
เจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนลอย
ให้มันลอย
ลอยได้เหรอ พี่ไม่ได้ขึ้นไปนะพี่ง้างเน็ตอ๋อ หมดตีหมดตี อุ้ยมันเคาะแม่นกว่า พี่น็อกนาย มันเคาะแม่นกว่าพี่อ่ะไอ้มันเคาะแม่นกว่าพี่น้อง
โอเค
มือพี่สั่นเอาไปอ๋อไม่มีครบแปดอ่ะไปเลย พี่ก็ว่า
นี่ผมปาสมองเราไงทางมันชาร์จมันต้องชาร์จในส
อ๋อ
Marked a location.
โมก
<laughs>
บัตร
ปลาสมองหลอกนะ
พี่เตรียมรถพี่เตรียมรถ
ไม่มีรถอ่ะ
เตรียมรถเลย
เรามี buggy หรือเปล่า มันยิงปะมันยิงกันเองปะ บ้านนี้นะเอ้ยบ้านนี้บ้านนี้ดัดฟ้า
Watch out!
ที่อยู่ตรงนั้น
เออวัดอย่างนี้ก็จบด็อก
ป่ะ
สวัสดีด็ อก
Watch out!
โอเค
วัดไปวัดสักที
เองจะไปทีหลังหรือว่าให้พี่ไปชิดก่อน
คิดก่อนไป
โอเค
นี่ไปละ
พี่ไปชิดขวาก่อน มันอยู่ขวาใช่ปะ
โอเค
พี่
ใจเด้อกูจะรับพี่ไรเลยเล่นเลย
ขับหาที่เล่นนะ
และตัวนึง
มันอยู่แถวไหนวะในสโมกเหรอวะ
จะเก็บต่อให้ได้ ใช่แต่มอง ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location. Watch out!
หลังบ้าน
พี่จะเดินไปชิดป้อมแบบ
มันวิ่งออก
พี่สโมกก่อน
มันวิ่งไปบ้านเบส
อ๋อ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 เห็นแล้วแล้ว
Marked a location.
รอสโมกแตกอยู่
ต่อผมสูงไปหลาย เจ็บแน่ไปนอกวง ล็อกหนึ่งชั้นสามว่าแดง
Watch out!
พี่เหมือนเห็นวิ่งมาข้างหลังตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอเขาวิ่งมา วิ่งมาแบบ จะอยู่แถวหลัง
ไม่ใช่ สบาย
ตายตายตาย
เออเดี๋ยวเฮียดิ เอาเราตาย
อย่าวัดกับพี่รี่น้อง ไปครับ โอ้สภาพอยู่แหลมไหมน้อง น็อกหนึ่ง ฮะ ตัวเดียวเหรอ
แต่มันน่าจะอยู่ เรื่องแยก ตึงไงเล่นแยก
อืม
ตรง
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
งานเมดก่อนละกันตายซะไอ้น้อง เฮ้ยเอ้ย ลืมไปมันต้องยิงอันนี้ก่อนนี่หว่า เรียบร้อย สภาพ ไอเบสไม่ขึ้นไปให้โง่หรอกครับ ปาระเบิดเอานะทุกคน ป้ามตาย เฮ้ยบนหลังคาเลยไอ้ เห็นปะสภาพอยู่บนหลังคาเลย หลังคาเนี่ย
Watch out!
ปะ
สวยผมวิ่ง
โอเคเดี๋ยวพี่
ไปต่อ วางยา
มันอยู่บนหลังคาไว้
ไม่อยู่ แถว
Watch out!
ไม่มันมีหลังคาด้วย หลังคาบ้านพี่อะ เอ้ยที่อื่นมา เอ้ยที่อื่นยิงพี่
เล่นเล่นในบ้านอีก
มาเข้าไปเล่นบ้านละ ที่อื่นมันครบอะน่ะที่อื่นครบ พี่เล่นให้อยู่ ปาระเบิด ออกซ้ายตัวหนึ่ง ออกระเบิด น็อกอีก สุดท้ายเจ็บมาก หมดที่หมดที่
อ้าวเกือบตาย
ตรงไหนไอ้
น่าจะ
ข้างบน ผมน็อกละนัดเดียวน็อกเรียบร้อย
เพียนอกมันต้องมีเพื่อนอีกเด้อ
เฮ้ย เอาบอลก่อนไหมเอาบอลก่อนไหม
โคตรตีหลังก็ยิง ผมยิงเลย
แบบ
ตรงนี้
Watch out!
ไปเลย
ข้ามมันได้ปะมันตีกันอยู่เหรอไอ้ ข้ามมาได้ปะ
ได้ถ้าพี่มี
แป๊บนึงแป๊บนึง พี่
ถ้ามันอยู่ตรง
ปาสโมกไปแล้ว
เอ๊ะ สวย ไม่โตไม่ได้โตไม่ได้ถึงล็อกสมอง เดี๋ยวก็คือ
จะมาลากน้องพี่ <coughs> เนี่ยเอากันอยู่
ไม่เอา หนีไปเลย
เสียงเท้าหน้าพี่ เจ็บมาก
สวยขวา
อ๋อสวยละสวยละ